สวัสดีค่ะ มาละภาคสอง <laughs> ครูวันคะ ครูทำอะไรคะเนี่ย ภาคสองไงภาคสองมาเต้นก่อนแล้วกัน สวัสดีค่ะ ดูซิจะมีไผ่เข้ามา ฟังคือครูเข้าใจว่าเมื่อกี้มันเป็นไอ้นี่มากกว่า มันมันมีข้อกำหนดไหม Facebook อะมีข้อกำหนดว่าไม่ให้ฟังอะไรไม่ให้ไลฟ์เกินหนึ่งชั่วโมงหรือเท่าไหร่ปะ ไม่รู้นะ อันนี้ไม่ทราบ ฟังเพลงดีกว่า รอผู้เข้ามาไผ่เข้ามาแล้วเซสวัสดีเลยจ้า <laughs> สวัสดีค่ะคุณนาตาลีมาละ โอ้ เปิดเพลงแม่ครูรุ้งพิมพัทราหน่อยรวยมา เต้นทำไมคะครูวัน เต้นรอรอคนดูค่ะ <laughs> อย่างคุ้มเลยอ่ะ คุณอยู่เพจเนี้ย คุณเห็นคุณได้ดูครูสอนหนังสือครู คุณได้ร่วมบุญกับครู และได้เห็นครูเต้นด้วย โอ้เป็นไงล่ะ เดี๋ยวจะร้องเพลงให้ฟังด้วย รวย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 ระเบิดเถิดเทิงไม่มีค่ะคืออะไรคะ ไม่มีเสียงเหรอคะ หรอ ไม่มีเสียงจริงอะ เดี๋ยวเดี๋ยว แป๊บนึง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 สวัสดีค่ะ ครูขอดูหน่อยว่ามันมีเสียงปะ มีไหมอะเสียง แป๊บนึงนะแป๊บเดียวแป๊บเดียว เดี๋ยวต่อเลย <laughs> สนใจคอร์สทำบุญที่ครูจะเปิดใช่ไหม อยากให้ครูสอนอะไร อยากให้ครูสอนหัวข้อไหนอะไรบอกเลย โอ้ ได้ยินไหม ขอฟังเสียงหน่อยนะ
คอร์สทำบุญที่ครูจะเปิดใช่ไหม
ขอบคุณอันเก๋คุณเก๋บอกตามมาแล้ว
อยากให้ครูสอนอะไร
อ่า โอเค เยี่ยม
อยากให้ครูสอนหัว เลย
คอร์สทำบุญเนี่ยที่ที่คุณบริสบอกว่าสนใจคุณอมรินทร์เนาะบอกว่าสนใจคอร์สทำบุญของครูตอนนี้มีเป็นคอร์สเอ่อ flash fiction เขียนเรื่องสั้นขนาดสั้นสามวันส่งประกวดได้นะจ๊ะสนใจก็เดี๋ยว inbox มาเดี๋ยวครูไปตอบเพราะว่าแอดมินครูไม่อยู่วันนี้นะคะแล้วก็อยากให้ครูเปิดคอร์สอะไรเป็นพิเศษเขียนลงมาเลยครูก็อยากเปิดคอร์สทำบุญใหม่เหมือนกันนะนะจะได้แบบว่าจัดแรงชัดจัดเต็มช่วยแบบว่ากันช่วยกันคิดหัวข้อคุณมีปัญหาอะไรคุณอยากให้ครูพูดเรื่องอะไรเขียนลงมาเลยสวัสดีค่ะคุณกิติพร ถึงไหนแล้วขายหนังสือทำบุญขายกองดองเข้ากองกฐินนะจ๊ะวันนี้นะคะ กฐินสองวัดวัดป่าท่าสวยกับวัดปากโพวังก่ำแล้วก็ลงทานสองแห่งเลยนะคะ ค่าอะไรนะค่าหนังสือทั้งหมดที่ครูขายได้วันนี้หักค่าส่งเสร็จแล้วหารสี่เลยเข้ากองกฐินสองกอง คุณบินสนใจคอร์สว่าอยากเรียนอะไรมาอยากเรียนอะไรจะสอนให้ อยากเรียน Flash Fiction ก็เดี๋ยวเอ่อ อะไรนะ inbox ได้เลยนะคะ เดี๋ยวครูไปตอบ ส่วนเอ่อถ้าใครคิดว่าอยากให้ครูเปิดคอร์สใหม่ เพราะว่าเรียน Flash Fiction แล้วหรือไม่สนใจ Flash Fiction เนี่ยนะ บอกหัวข้อมา อยากเรียนหัวข้ออะไร เดี๋ยวเดียนจะไปเลือก ว่าจะสอนหัวข้ออะไรดี ปิดเรื่องจบเรื่อง อืม โอเค มีอย่างอื่นไหมคะ ปิดเรื่องจบเรื่อง อืม คือปิดเรื่องจบเรื่องเนี่ย ครูจะ อ่ะ ครูครูสอนไว้ในคอร์ส Flash Fiction แล้วสำหรับปิดเรื่องนะ จบเรื่องนะ ครูสอนไว้ที่คอร์ส Flash Fiction แล้ว แล้วก็ เอ่อ อะไรนะ ครูสอนในคลาสเรื่องสั้น เขียนเรื่องสั้นแล้ว เดี๋ยว เอ็น โอ วี ครูก็จะสอนนะคะ อ่ะ มีไผอีกมั่ง อยากได้จบเรื่องได้ได้ได้ เดี๋ยวก่อน เดี๋ยวขอเลือกหัวข้อก่อนนะ ขอเลือกหัวข้อก่อน ใครอยากเรียนเรื่องไหนอีกบอกมา การบรรยายสถานการณ์และการเล่าเรื่อง การบรรยายสถานการณ์และการเล่าเรื่อง เปิดเรื่อง คุณนาตาลีบอกเปิดเรื่อง โอเค เปิดเรื่องครูไลฟ์ไปแล้วอะคุณนาตาลีครูคุณไลฟ์ครูไลฟ์ไปแล้ว เนี่ยเมื่ออาทิตย์ สองสามอาทิตย์ที่แล้วอะครูไลฟ์ไปแล้วเรื่องการเปิดเรื่อง เอ่อ การบรรยายสถานการณ์ สถานการณ์หมายถึงเหตุการณ์อย่างนี้เหรอคะ การเล่าเรื่องคือ passing การเดินเรื่องใช่ไหมเออ อันนี้ครูเล็งอยู่ ครูเล็งอยู่ว่าน่าจะสอนอยู่กับการเดินเรื่องดีกว่าไหมอะ เออดีเหมือนกันนะ น่าสนใจดีเหมือนกัน เดี๋ยวก่อน เดี๋ยวไปเลือกหัวข้อจะประกาศอีกที มาเสนอกันมาเยอะๆเลย เออ เสนอกันมาเยอะๆเลยนะจ๊ะ เดี๋ยวไลฟ์เสร็จจะเข้าไปตอบทุกท่านนะคะ เล่มนี้หกเก้าเหมือนกันผู้ชายชอบสาวหล่อ เรื่องจะเป็นยังไงต่อก็จำไม่ได้ ใครสนใจแคปหน้าจอค่ะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ <laughs> มีอย่างนี้ด้วยเหรอครูโอ้แล้วก็มาเล่มนี้นะ รักโรแมนติก ทับกินรีของสำนักพิมพ์ Princess คือสำนักพิมพ์ Princess เป็นสำนักพิมพ์ที่พิมพ์นิยายที่สนุกนะ สนุกแล้วก็ออกแนวแบบว่า ไม่ได้หวานเขาเรียกหวานปลาแรมไหมแต่สนุกนะ มันมีไอ้นู่นไอ้นี่แพรวๆอย่างทับกินรีเนี่ยครูอ่านครูจำได้ครูอ่านประมาณปีห้าสี่เล่มนี้เลยนะ ประทับใจมากแล้วครูเก็บมาตลอดครูไม่เคยครูไม่เคยเอาออกมาขายเป็นมือสองแต่วันนี้อยากส่งต่อสิ่งดีๆให้พวกเราแน่นอนมันเป็นเรื่องของกินรีอะนะคุณหนูรีวนัส เดี๋ยวก่อนอ่ะ คุณหนูรีวนัสคลางในอกแหมเมื่อกี้เกือบอ่านผิดสายตาตื่นตะลึงจับจ้องภาพที่เห็นอยู่ตรงหน้าอย่างแทบไม่เชื่อสายตา หญิงสาวนั่งคุกเข่าอยู่กับพื้นกระท่อม แต่งองค์ทรงเครื่องด้วยเครื่องแต่งกายงดงามประหลาดตา แต่ที่สำคัญกว่าสิ่งใด ปีกขาวราวหิมะคู่นั้น ปีก ปีกนางฟ้า นี่เป็นครั้งแรกก็ว่าได้ที่เขาตระหนักอย่างแท้จริง ถึงสิ่งที่ทุกคนพยายามบอกกล่าว กินนรีไม่ใช่มนุษย์ ย่า แกไม่รู้เหรอยะว่ากินนรีเป็นไม่ใช่มนุษย์ มนัสส่ายหน้าไม่อยากรับรู้ใจหายวูบ ขณะพยายามปฏิเสธ ไม่คุณหนูรีเป็นมนุษย์ เป็นมนุษย์ เนี่ย คือเรื่องเนี้ยมันเป็นเรื่องเอ่อทับซ้อนระหว่างป่าหิมพานต์กับโลกมนุษย์นะ แล้วมันนางเอกเนี่ยก็คือเป็นผู้หญิงธรรมดาแต่มีบางอย่างโอ้ที่ทำให้เขาทับซ้อนกับความเป็นกินรี อือฮึ โอเคนะ ใครสนใจเล่มนี้ แคปหน้าจอเลยค่ะ เล่มนี้ราคาเต็มมัน เท่าไหร่วะ ครูซื้อมาสองร้อยมั้ง มั้งนะจำไม่ได้ละ เท่าไหร่อ่ะ ทำไมเขาไม่มีราคาบอกเราอ่ะ จำไม่ได้อ่ะ แต่ครูซื้อราคาเต็มปีนั้นนะปีห้าสี่มันเป็นปีที่เพิ่งพิมพ์มาใหม่ๆเลย นะคะ เล่มนี้ ใครสนใจแคปหน้าจอ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ เดี๋ยวอย่าเพิ่งจ่ายตังค์ล่ะ ดูสภาพก่อน คือพอดีเนี่ยมันจะมีรอย อ่า นิดนึง เป็นรอยพับของสันของปก น่าจะเกิดจากการเดินทาง เพราะว่าครูย้ายบ้านจากตอนนั้นครูทำงานอยู่แถวบางแสน แล้วครูย้ายมาอยู่สัตหีบ มันก็เลยเกิดรอยพับ น่าจะเกิดจากการขนย้ายและการเดินทาง แล้วก็ปกเนี่ย คุณจะเห็นได้ว่ามันเป็นอย่างเงี้ย เป็นเหมือนกับเคลือบปก เคลือบปกมันเพเยอ มันเป็น มันเป็นลักษณะของหนังสือรุ่นเนี้ย รุ่น รุ่นปีเนี้ย ปีห้าสองห้าห้ากว่าๆ เวลาที่เขาไม่รู้ว่าเขาทำยังไงนะ แต่ว่าคุณเห็นป่ะว่ามันเป็นเรื่องปกติมากเลยที่พอ พอนานเข้าเคลือบปกมันเพเยอ เพราะฉะนั้นขอคนรับสภาพได้คืออ่านอย่างเดียวนะ ไม่คิดอะไรอย่างเงี้ยได้ เจ็ดสิบเก้าบาทนะคะ เห็นไหมเอ่ย อยากให้เห็น มันเหมือนมันมีจุด อ่ะ มันมีจุดเนี่ย เห็นปะ มันมีจุด อยากให้เห็นสภาพก่อนซื้อนะ ขอคนรับสภาพได้ มันจะมีจุดๆอยู่แถวๆเนี้ย เสียดายกล้องมันไม่เห็นนะ นิดนึง ไม่เป็นไร เจ็ดสิบเก้าบาท ทำบุญนะจ๊ะ ถือว่าได้ร่วมบุญนะคุณร่วมบุญด้วย แล้วก็ได้หนังสือไปเป็นที่ระลึกด้วยจ้า เล่มนี้เลยฟื้น สนุกมากนะ เล่มนี้ครูอ่านแล้วครู ความรู้สึกที่ครูอ่านครูจำได้ จำได้ว่าสนุกมาก นั่งอ่านแบบกลางค่ำกลางคืนไม่หลับอ่ะ อ่านรวดเดียวจบเลยอ่ะ คือมันโดนเส้นไง มันโดนเส้น แต่เนื้อเรื่องครูก็จำไม่ได้ละ เอ่อ ผู้ที่เขียนเรื่องนี้นะคะ เรื่องฟื้นเนี่ย ภาษาอังกฤษคือ The Other Side of the Dark ผู้เขียนนะคือคุณเอ็ดการ์เออไม่ใช่ชื่ออะไรหรอก คนเขียนนะคือคุณโจนโลเวอรี่นิกสัน คุณโจนเนี่ย เขาชนะรางวัลเอ่อเอ็ดการ์อวอร์ดนะ แล้วคุณรู้เปล่าว่าทำไม คุณรู้เปล่าว่าทำไม คุณโจนเนี่ยชนะรางวัลเอ็ดการ์อวอร์ดสี่ครั้ง มีในโลกนี้ด้วยเหรอคะครูมีเนี่ยเอ็ดการ์อวอร์ดสี่ครั้งนักเขียนคนนี้คุณพลาดไม่ได้ คุณพลาดไม่ได้เลยนะคะ เขาชื่อว่าโจนโลเวอรี่นิกสัน เรื่องฟื้น อ่ะอ่านโปรยปกให้ฟัง สเตซี่สาวน้อยวัย สิบเจ็ด ฟื้นจากอาการโคม่า หลังจากถูกยิงจนหลับไหลไป สี่ ปี และพบว่าโลกทั้งโลกเปลี่ยนไปอ่ะสี่ปีต้องเปลี่ยนไปสิจ้ะหนู สเตซี่จำเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นไม่ได้ เธอมารู้เอาภายหลังว่าคนร้ายที่ยิงเธอฆ่าแม่เธอตายด้วย และเมื่อไรที่ความทรงจำเธอกลับคืน เธอจะเอาตัวคนผิดมาลงโทษให้ได้ ไม่นานใบหน้าของทุกคนรอบกายก็สร้างความระแวงและหวาดผวา รวมทั้งชายหนุ่มที่ชื่อเจฟ ที่เข้ามาวุ่นวายจนน่ากลัว สเตซี่คิดว่ามีคนจ้องมองเธออยู่ทุกฝีก้าว ระหว่างที่เธอกำลังพยายามฟื้นความทรงจำ และยิ่งเธอจำได้มากขึ้นเท่าไหร่ เธอก็ยิ่งตกใจกับการที่ต้องเผชิญหน้ากับด้านมืดของตัวเองค่ะ เอ็ดการ์อวอร์ดสี่ สี่รางวัลสี่ครั้งอ่ะ คุณเอาเหอะจริงนะ โอเค ใครสนใจแคปหน้าจอเลยเรื่องน่าสนใจมากเลย คือปมเอ่อของนางเอกก็คือนางเอกแกจำอะไรไม่ได้ แล้วแกบอกว่าโคม่าไปตื่นมา คือก็พยายามจะหาคนร้าย ก็ไม่รู้ว่าใครเป็นคนร้ายนะคะ หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบ เอ่อดูสภาพนะ พอดีว่ามุมหักนิดนึงนะจ๊ะ เห็นไหม เห็นไหมเห็นไหมเห็นไหม อ่า มุมหักนะ มุมหักเล่มนี้จะมุมหักตรงนี้นะคะ ขอคนรับสภาพได้นะ อ่า แต่ว่าสภาพดีหน้าครบทุกหน้านะคะ เรื่องนี้สนุกมาก คือเป็นเรื่องเด็กๆอ่ะ ถ้าใครที่ชอบเรื่องแนวเด็กๆนะ อันนี้ดี ลูกแก้วปริศนากำมายาแม่มด คือแม่มดตัวเล็กแล้วเข้าไปอยู่ใน คล้ายๆหลอดแก้วอ่ะนะ เอ่อ อะไรอะไรไฟนะ หลอดไฟ เออ หลอดไฟ นะ สนุกมาก ครูอ่านแล้วสนุกสุดๆเลย แต่ก็จะต้องเป็นคนที่ชอบเรื่องสไตล์หนังสือวรรณกรรมอะวรรณกรรมเยาวชนประมาณนี้นะคะ เรื่องราวการผจญภัย อะไรนะ เจนสาวน้อยวัย สิบสอง ปี ใฝ่ฝันจะมีคฤหาสน์หลังใหญ่ไว้พักพิง ทำไมครูเงียบ ครูกำลังอ่านคำโปรย ครูจำเนื้อเรื่องไม่ได้ ครูบอกเลยครูจำเนื้อเรื่องไม่ได้ แต่ครูจำความรู้สึกตอนอ่านได้ว่าสนุกมาก อ่ะโอเคเล่มนี้นะขอคนที่แบบว่าชอบนิยาย งานวรรณกรรมเยาวชนอะใสๆสนุกใสๆสนุกไม่มีเรื่องรักตบเจียวอะไรทั้งสิ้นเลยนะ อ่ะแคปหน้าจอหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบจ้ะ โอเค เล่มสุดท้ายของวันนี้จะมีวันอื่นอีกเหรอคะครูคิดว่าน่าจะเป็นประมาณศุกร์หน้าครูจะไลฟ์อีกทีนึงเพราะว่าวันนี้ชาจากวันนี้ไปแม้นคนจะดูย้อนหรือว่าอะไรก็แล้วแต่แคปหน้าจอไปเนี่ยนะมันจะต้องมีหนังสือที่ขายออกไปแล้วถูกไหมล่ะเมื่อหนังสือขายออกไปแล้วมันครูก็จะรวบรวมที่ยังไม่ได้ขายอ่ะบวกกับกองใหม่แล้วเอามาขายอีกรอบนึงเพื่อที่จะแบบว่าหาทุนเข้าตรงนี้นะคะ แล้วก็หัวข้อเมื่อกี้ที่เราเสนอหัวข้อกันมาอยากจะเรียนคอร์สนะ passing การเดินเรื่องอะน่าสนใจเดี๋ยวครูจะลองไปคิดดู ทำไมต้องคิดล่ะคะเพราะว่าครูรู้สึกว่า passing มันเป็นอะไรที่ ยังไม่เคยนั่งคิดดีๆอะว่าจะสกัดหลักออกมายังไงให้มันเป็นหนึ่ง สอง สาม สี่แล้วคุณเอาไปใช้คุณทำได้เลยอย่างเงี้ย ต้องไปนั่งคิดก่อน เพราะว่าเหมือนกับ passing มันต้องใช้ passing คืออะไรคือการเดินเรื่องการเดินเรื่องบางทีมันต้องใช้ประสบการณ์ที่ว่าเราเขียนไปเรื่อยๆแล้วเราค่อยๆสั่งสมมาเรื่อยๆแต่ครูไม่อยากให้คุณใช้วิธีนั้นมันนานไปครูจะสรุปหลักให้นั่งขอขอไปทำการบ้านขอกลับไปนั่งคิดก่อนนะว่าจะทำยังไงได้บ้างนะเอาให้มันเป็นหลักแบบหนึ่ง สอง สาม สี่แล้วคุณทำได้เลยอะนะเอออันนี้น่าสนใจจะเปิดคอร์สให้ passing การเดินเรื่อง เมืองนฤมิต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 นะอันนี้ rare item อันนี้ rare item เลย พูดแบบแม่ค้าออนไลน์อันนี้ rare item เลยนะคะคุณลูกค้าขายไง <laughs> คุณเห็นสำนักพิมพ์ไหม สำนักพิมพ์เนี้ยปันนปุระอ่ะ ใครอยู่ยุคที่ปันนปุระยังอยู่บ้าง ถ้าคุณอยู่อยู่ยุคที่ปันนปุระยังอยู่คุณจะรู้ว่าหนังสือปันนปุระทุกเล่มสุดยอดมากดีมากสนุกมาก เอ่อมีอะไรให้คิดตลอดแล้วก็เนื้อเรื่องจะเป็นแนวย้อนยุค บางทีก็ย้อนยุคแบบแบบย้อนอดีตย้อนแบบ กระโดดไปอยู่ในอดีตอะแต่บางทีเนี่ยก็เป็นเรื่องดินแดนลับแลบางทีก็เป็นเรื่องเอ่ออะไรล่ะ ข้ามภพข้ามชาติซึ่งหนังสือทุกเล่มของปันนปุระครูบอกเลยว่าสนุกสนุกมากครูชอบสำนักพิมพ์นี้แล้วครูซื้อไว้เพียบเลยแล้วเรื่องนี้เป็นอีกเรื่องหนึ่งที่ครูอ่ะรักมากด้วยนะแล้วเป็น rare item ถ้าครูจำไม่ผิดครูจำครูจำไม่ผิดครูคิดว่าผู้ชายเป็นคนย้อนยุคไปนะขออ่านให้ฟังก่อนนะ คุ้มแดงชื่อหมู่บ้านที่สร้างความหวาดผวาให้กับชาวบ้านที่อาศัยอยู่ในละแวกใกล้เคียงวันดีคืนดีชาวบ้านก็จะได้ยินอ๋อคุณนึกออกแล้วคุณนึกเรื่องนี้ออกแล้วโอ้ เออเดี๋ยวเดี๋ยวแป๊บนึงนะ นึกออกแล้วเริ่มคิดได้แล้วไม่ใช่ผู้ชายย้อนยุค เออนึกออกละ อ่ะเล่าให้ฟังคุณนึกออกละมันมีบริเวณหนึ่งอ่ะเขาเรียกว่าคุ้มแดงแล้วชาวบ้านเขาไม่ไปแถวนั้นแต่ว่านางเอกเนี่ยแก้วกานดาเนี่ยแกเป็นคนที่แบบว่าสาวมั่นไงแกก็เลยไปพอแกไปแล้วเนี่ยแกก็เหมือนกับเอ่อเข้าไปในคุ้มแดงแล้วแกก็พบว่าอีตาผู้ปกครองคุ้มแดงเนี่ยนะ ก็รู้คือได้รู้จักกันและสุดท้ายเนี่ยก็ได้รู้ว่าพ่อแม่เธอไม่ได้เสียชีวิตเพราะอุบัติเหตุแต่ถูกฆาตกรรมมันก็จะเป็นปมถัดไปแล้วว่า นะแก้ว กานดานางเอกเนี่ยจะต้องไปสืบเสาะหาความจริงอะไรบางอย่างแล้วมันเป็นเรื่องลึกลับคือถ้าให้ครูจำกัดแนวอะนะครูคิดว่าเป็นแนว suspense คือทำให้เราสงสัยทำให้เราสงสัยแล้วไปคลายปมตอนหลังแล้วเรื่องมีความลึกลับแล้วมันเป็น romantic suspense อะคือเป็นเรื่องรักแบบลึกลับเล่มนี้ดีมากครูนำเสนอเลยครูชอบมากครูเก็บไว้หลายปีครูไม่เอาออกมาขายมือสองไม่เคยขายมือสองเลยเพราะว่าครูชอบแต่วันนี้อยากส่งต่อสิ่งดีๆเอาแต่สิ่งที่ดีที่สุดมาส่งต่อให้ลูกศิษย์ทุกคนนะ ด้วยความรัก ใครสนใจเล่มนี้แคปหน้าจอค่ะหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ จบแล้วเย้ <laughs> จบแล้วเนี่ยหนังสือสำหรับวันนี้มีแค่นี้ราคาเท่าไหร่เจ็ดสิบเก้าบาททุกเล่มยกเว้น ยกเว้นไอ้เล่มเล็กนั่นเนี่ยอีนี่ไอ้นี่ห้าเก้า อันนี้หกเก้าแค่นั้นนะคะเออมีอีกเล่มสี่ทอมเนี่ยเนี่ย ทอมเมื่อกี้ก็หกเก้าที่ผู้ชายจีบทอมอ่ะ เออสรุปหนังสือที่ครู present ไปวันนี้ทั้งหมดเจ็ดสิบเก้าบาทมีสองเล่มนี้หกสิบเก้าแล้วก็มีเล่มนี้ห้าสิบเก้าแค่นั้นนะจ๊ะโอเคใครสนใจเล่มไหนก็ inbox มาได้เลยเดี๋ยวครูจะไปนั่งตอบ inbox ส่วนคอร์สออนไลน์ถ้าสนใจคอร์ส flash fiction เรื่องสั้นขนาดสั้นสามวันส่งประกวดได้ก็ติดต่อเข้ามาได้เลยสำหรับคลาสนี้เนี่ยคลาส flash fiction นะครูรวบรวมเอาจาก ตัวครูเองอ่ะคุณรู้ป่ะ ครูตั้งใจจะประกวด flash fiction แล้วครูอ่ะ ไม่มีข้อมูลเลยไม่มีใครในประเทศไทยตอนนั้นเลยที่ถนัด flash fiction แล้วครูต้องมานั่งลองผิดลองถูกเองสั่งสมเป็นปีๆและเอามาถ่ายทอดให้คุณ สิบอะไรนะระยะเวลาที่ครูเรียนรู้มาเป็นสิบปีถ่ายทอดให้คุณอ่ะหนึ่ง สอง สาม สี่คุณทำได้เลยสามวันจบเนี่ยนี่คุ้มโคตรคุ้มเลยนะคุณไม่ต้องเสียเวลาเป็นปีๆอ่ะคุณใช้เวลาสามวันเขียนได้เลยอ่ะเพราะฉะนั้นใครสนใจคอร์ส flash fiction เรื่องสั้นขนาดสั้นสามวันส่งประกวดได้นะ inbox เข้ามาส่วนถ้าใครสนใจคอร์สใหม่คนที่มาฟังย้อนก็ตามนะคะ สนใจคอร์สใหม่ก็เสนอหัวข้อได้เลยตอนนี้ครูเห็นหัวข้อหนึ่งน่าสนใจมากก็คือ passing นะการเดินเรื่อง นะคุณ รุจิราเสนอเข้ามาใช่ไหมคะ อันเนี้ยเนี่ยเดี๋ยวครูจะไปครูจะไปทำการบ้านครูจะไปนั่งคิดมาว่าทำยังไงให้มันง่ายที่สุดแบบโป๊ะเชะหนึ่งสองสามสี่รู้เรื่องกันไปเลยอย่างเงี้ยนะเป็นคอร์สทำบุญ ร่วมทำบุญเท่าไหร่ก็ได้แล้วแต่ศรัทธาของเราขอให้จิตใจเราเต็มเมื่อจิตใจเราเต็มอ่ะแล้วเราล้นสู่ผู้อื่นอ่ะ นะมันคือจิตแห่งผู้ให้ ที่อเนกอนันต์อ่ะจิตแห่งผู้ให้มันเป็นจิตแห่งที่ทำให้เราอ่ะมีความสุขจิตที่เขาเรียกว่าอะไรล่ะ ถ้าคุณหวงกันมันก็ไม่สุขถูกปะล่ะเพราะฉะนั้นดวงจิตของคนที่ตั้งใจจะแบ่งปันอ่ะนั่นอ่ะเป็นดวงจิตที่สร้างความสุขให้กับเจ้าของของดวงจิตนั้นดังนั้นด้วยผลบุญของพวกคุณนะคะที่ร่วมทำบุญกับครูนะคะครูก็ขอให้ประสบความสำเร็จทุกอย่างทุกประการสุขสมหวังทุกสิ่งเลยคาดหวังสิ่งใดสมมาตรปรารถนามีเงินทองไหลมาเทมาร่ำรวยทั้งเงินทองสุขภาพดีนะคะแล้วก็อะไรล่ะมีชื่อเสียงโด่งดังได้เป็นนักเขียนอาชีพอย่างที่ฝันอย่างที่อยากเป็นอยากได้หวังอะไรสำเร็จลุล่วงทุกอย่างทุกประการวันนี้ขอจบเพียงเท่านี้นะเดี๋ยวครูจะไปตอบ inbox แล้วนะคะสวัสดีนะคะบ๊ายบาย ใครมาที่หลังก็แคปหน้าจอต่อได้เดี๋ยวครูจะ list รายชื่อมาให้ว่ายังมีเล่มไหนอยู่บ้างนะโอเคนะคะบ๊ายบายค่ะจบไลฟ์แล้ว บ๊ายบาย